สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเย็นนะครับน่าจะเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ หลังจากเมื่อช่วงสี่โมงเย็นนะครับหลายๆท่านก็น่าจะทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลรางวัลครับออก เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า นะครับสองตัวล่าง สี่สาม นะครับ ก็อาจจะมีสูตรที่เข้าอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีสูตรที่หลุดไปเยอะพอสมควรในงวดนี้นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ถูกนะครับแล้วก็ส่วนท่านที่ไม่ถูกรางวัลก็ต้องไปรอแก้ตัวใหม่ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ซึ่งสูตรที่ลงให้นะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งเข้าและไม่เข้านะครับ ย้อนไปดูชุดสรุปกันก่อนนะครับ ชุดสรุปที่ผมลงให้นะครับคือรัฐบาลไทยเนี่ย ในชุดสองตัวบนนะครับเลขห้าเนี่ยผมฟันไว้ที่หน่วยบนนะครับคือมันอยู่ที่หน่วยบนนะครับ แต่เสียดายนะไม่มีเก้าห้านะครับมีแค่หนึ่งห้ามีแค่สองห้า ที่เน้นไว้ในชุดสามตัวนี่ผมก็จะวางเลขห้า ไว้อยู่ที่หลักหน่วยบนทั้งหมดเลยนะครับ มันทำได้แค่ใกล้เคียงนะมีแค่เก้าสองห้านะครับ กับสามสองห้า สามสองห้านี่เข้าหลักร้อยนะครับ หลักสิบไม่ถูก ส่วนเลขแค่สองตัวล่างนะครับออก สี่สอง สี่สามนะครับผมก็ไปเน้นสี่สองนะนึกว่าสี่สองจะมานะครับ สองสี่ เข้าแต่เด่นบนนะครับเข้าแต่เด่นบนนะครับฟันห้านี่ถูก แต่เสียดายในชุดสองตัวล่างนะ ไปเขียนฟันแปดไว้นะครับก็ไม่ได้แก้ไขนะครับคือมันเด่นสี่นะครับ ไม่งั้นผมไม่ มาเน้นสี่สองสองสี่นะครับ แต่เสียดายมันก็ไม่ถูกอีกนะครับมันออกสี่สามนะ มันออกสี่สามเนี่ยผมก็ชอบสี่สองสองสี่มันไปออกสี่สาม ในชุด สูตรวิ่งล่างนะครับนี่ผมก็บอกว่าให้ตามสูตรนี้ใช่ไหมครับ คือสูตรสี่ห้าเนี่ยมันจะมาหนึ่งตัวนะครับ ให้ตามสูตรนี้นี่มันออกที่เลขสี่นะครับเลขสี่นี่เป็นเลขเด่นที่ผมคาดว่ามันน่าจะมานะครับคือสี่กับห้าเนี่ยเทน้ำหนักไปเลขสี่เยอะ แต่เสียดายไปเน้นผิดตัวสี่สองนะครับ นี่มันออกสูตรนี้นะครับ สามกับสี่เนี่ยมันอยู่ในสูตรนี้หมดเลยในถ้าผมเอาสาม ถ้าเอาสูตรสี่ห้าตรงนี้มาจับคู่กับสอง สาม สี่นี้น่าจะได้เลยนะครับแต่เสียดายเอาไปจับคู่กับ ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยผมไปจับคู่กับศูนย์ หนึ่ง สองมันเลยผิดนะมันไม่มีเลขสามนี่ผิดหมดนะครับ คือสูตรมันมีเยอะนะมันยากตรงที่เราจะเลือกแล้วให้มันถูกนี่ยากมาก แค่เลือกสูตรแรกนะให้มันถูกก็ถือว่า ยากอยู่นะครับ อย่างน้อยๆเราก็มีสูตรที่ตามก็ถือว่าตามถูกนะครับ ตามสาม สี่ ห้านี่นะครับ ตัวที่ชนสี่ ห้าก็ไม่เป็นไรในงวดวันที่หนึ่งมีนา ค่อยว่ากันใหม่นะครับนี่ผมก็ไปเน้นสี่ สอง สอง สี่ หนึ่ง สี่เนี่ยมันไม่เด่นเท่านะครับ อุตส่าห์ฟันสองห้าไว้ไว้นะครับโอ้มันเสียดายมากนะหลักร้อยนี่ก็ถือว่าถูกนะหลักร้อยนี่ผมเน้นไว้อยู่สามในกลุ่ม V นี่เน้น เน้นเลขสามในหลักร้อยตัวเดียวเลยนะครับ ในกลุ่ม V นี่ ส่วนสูตรวิ่งบนนะครับสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่เข้ายาวนะเหลือสูตรนี้สูตรเดียวที่ยังเข้าอยู่นะครับสำหรับสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับเข้ามาตั้งแต่หกศูนย์ห้านะ ยาวมาจนถึงงวดล่าสุดนะครับเข้ามาถึงจนถึงงวดล่าสุดที่งวดก่อนออกศูนย์หกสามเข้าเลขศูนย์ในหลักร้อยงวดนี้ได้เลขเก้านะครับ แล้วมันก็เข้าในหลักสิบบนนะครับ สามเก้าห้านะครับ งวดนี้ไม่ได้ดูเลขเก้าเลยนะครับ มัวแต่ไปดูสูตรใหม่นะครับเลขเก้า กลายเป็นสูตรเก่า ยังเข้าต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ วิธีคำนวณดูตามนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอสูตรไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปคำนวณให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะใช้เวลานานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกหลายสูตรก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับแนวทางย่อมมีเข้าและก็มีหลุดนะครับไม่ได้เข้าทุกสูตรเสมอไปนะครับอยู่ที่ว่าใครนะครับจะเลือกถูกหรือไม่ถูกแม้แต่เลขไหลวันนี้นะครับ อ่ามันเด่นสี่สองนะครับผลปรากฏว่ามาเลขสี่นะครับรัฐบาลไทยเนี่ย ผมอุตส่าห์ทำนายไว้นะสี่สองล่างมันออกสี่สามใช่อย่างนั้นนะครับ มันออกรัฐบาลไทยเนี่ยมันออก สามเก้าห้า สี่สามนะครับลาวพัฒนาผมไปทายไว้นะครับสองห้าบนนะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับเออมันต้องตามลาวพัฒนานะสองห้านะครับ เก้าห้าออกรัฐบาลไทยไปแล้วลาวอาจจะออกสองห้าก็ได้นะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับมาดูนะมีสูตรไหนครับบ้างโอ้เสียดายในชุดสองตัวล่างนะ สองตัวล่างเก้าชุดตรงๆนะครับสูตรเก่าที่ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกหกหนึ่ง งวดที่ออกศูนย์เก้าเนี่ย มันหลุดนะมันหลุดในหลักหน่วย ไปเน้นศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์เก้านะแต่หลักสิบมันยังเข้าเห็นไหมครับ หลักสิบเนี่ยมันยังเดินอยู่นะในหลักสิบล่างในงวดที่ถัดมาเนี่ยผมก็คำนวณทิ้งไว้นะ บางท่านก็ไม่ได้ตามสูตรนี้บางท่านก็ยังตามอยู่นะครับ ผลปรากฏว่ามันออก สี่สามนะครับสี่สามคือเลขที่ออกไปเมื่อช่วงเย็น สูตรมันกลับเข้ามาเดินต่อนะครับสูตรมันกลับเข้ามาเดินต่อ นี่นะครับ สี่สามหลักสิบ เลขสี่ หลักหน่วยเลขสาม นี่ก็ กลับมาเข้าต่อนะครับสูตรบางสูตรมันก็หลุดแล้วก็หลุดเลยก็มีนะครับแต่บางสูตรก็หลุดไปแล้วก็กลับมาเข้าต่อนะครับ วิธีการคำนวณของสูตรนี้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอจากนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปคำนวณให้อีกทีนะครับ ว่างวดใหม่มันจะได้ตัวไหนเนาะ สูตรไหนที่หลุดไปเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะไม่งั้นมันใช้เวลานาน อย่างสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะสูตรนี้ก็นะครับเนี่ยเหลืออยู่สูตรเดียว งวดศูนย์เก้าก็เข้านะครับงวดนี้ก็ยังเข้าอยู่นะผมก็ชอบนะเลขสี่ <laughs> งวดนี้นะครับ นี่นะครับเลขสี่นะครับ มาในชุดสี่สามนะครับมาในชุดสี่สาม ก็ถูกนะครับ เหลือสูตรเดียวนะครับที่ยังเข้าอยู่นะครับ นี่นะครับเลขสี่ ผมก็ไปเน้นสี่สองมันไปออกสี่สามซะอย่างนั้นนะครับ วิธีการคำนวณในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ แคปหน้าจอสูตรไปก่อนนะครับอยู่ในสูตรที่หนึ่งนะครับอยู่ในสูตรที่หนึ่ง นี่นะครับ นี่นะครับอยู่ในสูตรที่หนึ่งงวดหน้าเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูสูตรอื่นก่อน สูตรมาครบหลุดอะไรที่ ล่างชุดเดียว อันนี้ของงวดก่อนโน้นนะครับ เล่มนี้หมดนะ สูตรวิ่งล่างนะครับ สูตรวิ่งล่างง่ายๆสูตรนี้นะครับ ที่ผมให้ตามสี่ห้านี่นะครับนี่นะครับสูตรนี้ถึงแม้มันจะคำนวณง่ายนะครับ แต่คุณก็ต้องเลือกสูตรให้แม่นนะครับถ้าเลือกไม่ถูกนี่ก็คือไม่ถูกเลยนะครับ สูตรนี้ก็เข้าที่สี่ห้านะครับที่ผมให้ตามสี่กับห้านี่ เข้าเลขสี่ นะครับเข้าเลขสี่ ออก สี่สามนะครับเข้าสี่สาม สูตรนี้มันคำนวณง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูเลยนะมันใช้หลักหน่วยบน เทียบมาเลยนะครับ อยากมันออก วันนี้สาม สามเก้าห้า สี่สาม หลักหน่วย หลักหน่วยบนตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับนี่หลักหน่วยบนเลขห้านะครับเลขห้าก็ยกมาเป็นตัวเด่นตัวแรกเลยนะครับห้า หกเจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นหก หกเจ็ดแปด ในงวดหน้า เด่นอยู่ที่หกเจ็ด นะครับเด่นหกเจ็ด หรือบางครั้งมันอาจจะกระโดดมาข้างหน้ามาข้างหลังก็ได้นะครับบางครั้งตัวตรงกลางไม่ออกก็มีนะครับอย่างเหมือนงวดนี้ งวดที่ออกหนึ่งสี่เห็นไหมครับหนึ่งสี่เนี่ยตรงกลางไม่เข้านะครับ เข้าข้างหน้าเข้าข้างหลัง งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่รู้จะมาทางไหนก็ลองดูก่อนนะครับ ส่วนสูตรนี้หลุดไปแล้วก็ กลับเข้ามาต่อนะครับ สูตรฝั่งข้างหน้านี้ยังเดินอยู่นะครับ สามสี่มาครบเลยนะครับสูตรนี้ ออกสี่สาม สี่กับสามก็กลับเข้ามาต่อนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับเอา สามเก้าห้า สี่สามตั้ง ใช้สิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับนี่เอาสิบล่างบวกหน่วยล่างและบวกสาม จะได้สี่ บวกสาม บวกสามคงที่นะครับสามบวกสามได้หกบวกสี่ได้สิบ ศูนย์หนึ่ง สองฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สองสาม อันนี้เดี๋ยวผมค่อย ทำข้อมูลงวดใหม่ให้นะอันนี้ผมจะจดไว้ก่อนแล้วกัน วิ่งล่างนะวิ่งล่างงวดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาบอกอีกทีว่าจะเอาอันไหนจับอันไหนนะครับ สูตรแรกนี่อะไรนะ ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดหกเจ็ดแปด ชนหกเจ็ด สูตรนี้ศูนย์หนึ่งสอง อ่านี่ผมทำข้อมูลสองสูตรนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนสูตรที่เหลือเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สิบบนสิบล่าง สิบบนสิบล่าง สูตรนี้เนี่ยสูตรนี้กลับมาเข้าต่อนะครับ มันออก เอาเก้าสามก่อนแล้วกัน <laughs> ก็เขียนเลขเก้าก่อนสามเก้าห้า สี่สามนะครับสามเก้าห้าสี่สาม เลขสี่ มันกลับมาเข้านะครับเลขห้านี้หลุดนะครับ มันไม่แน่นอนเสมอไปนะครับหลุดไปแล้วก็อาจจะกลับมาเข้าส่วนเลขห้าสูตรนี้ สิบบนสิบล่างนะครับไม่มีเลขห้าในตำแหน่งหลักสิบนะครับอยู่แต่หลักหน่วยนะครับ วิธีคำนวณดูตามนี้นะครับ อันนี้สิบล่างชนสองสูตร ไม่มีข้ามไปก่อน อันไหนไม่ใช่นะข้ามไปก่อนเลยนะครับสิบล่างชนแต้มรวม แต้มรวมมันแต้มเจ็ดไม่มีผ่านไปก่อน สูตรแต้มรวมสองตัวล่างสูตรนี้ ออกสี่สามนะครับ แต้มเจ็ด แต้มเจ็ดก็จะเข้าในสูตรที่หนึ่งนะครับไอตัวที่ชนนี้มันไม่มานะครับ นี่มันอยู่แถวกลางตลอดเลยนะ สูตรที่หนึ่งเนี่ย นะครับมันเข้าแถวกลาง ผมก็ลืมสังเกตดูเนาะมันเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วมาเจ็ดอีกนะครับไอเลขหนึ่งนี้ไม่มานะครับ วิธีการคำนวณในสูตรแต้มรวมสองตัวล่างที่ทำชนไว้สาม สองสูตรเนี่ยอยู่ในสูตร อยู่ในสูตรที่หนึ่งสูตรนี้นะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ อันนี้สองตัวบนสี่ชุดตรงนะครับสองตัวบนสี่ชุดตรงเนี่ยเข้าเฉพาะแต่หลักหน่วยนะครับ หลักสิบผิดนะครับหลักสิบผิดก็มันออก สามเก้าห้านะครับสามเก้าห้า เข้าแต่หลักหน่วยนะครับ หลักสิบ หลักสิบเดี๋ยวต้องไปดูสูตรอื่นก่อนนะครับ วิ่งสิบบนหน่วยบนชนสองสูตรนะครับ ก็เข้าที่เลขเลขห้าเหมือนเดิมนะครับเข้าที่เลขห้าเหมือนเดิม ฝั่งนี้หลุดนะฝั่งนี้หลุด มันออก สามเก้าห้านะครับสามเก้าห้า วิธีการคำนวณดูตามนี้ไปก่อนนะครับดูตามนี้ไปก่อน สูตรไหนที่มันเข้าท่านผู้ชมก็เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลต่อ สองตัวบนชุดเดียวนะสองตัวบนชุดเดียวก็เข้าที่เลขห้าในหลักหน่วยนะ หลักสิบผิดนะครับ นี่หลักสิบผิด ไม่ได้จับเลขเก้าไว้เลยนะครับสูตรวิ่งบนก็มีเลขเก้าอยู่นะเสียเสียดายไปชอบแต่เลขสองกับเลขหนึ่ง สามเก้าห้านะสูตรวิ่งบนที่ได้เลขเก้าเห็นมันเข้ามายาวนะนึกว่ามันจะหลุดที่ไหนได้มันไม่หลุดนะมันเข้าต่อนะครับ หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับวิธีการคำนวณดูตามนี้ในสูตรที่สองนะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ สูตรมาครบสองตัวบน ก็มีแต่เฉพาะเลขห้านะครับอันนี้ผมข้ามไปก่อนเลยไม่มีเลขเก้านะครับ แต้มรวมสองตัวบน มันออกแต้มสี่ไม่มีข้าม แต้มรวมสามตัวบน แต้มรวมสามตัวบน มันออก สามเก้าห้า เก้าห้าสิบสี่ สี่สามสิบเจ็ด แต้มเจ็ดไม่มีนะครับ ข้าม สองตัวล่างชุดเดียวไม่ได้ข้าม สูตรสิบบนสิบล่าง อันนี้ไม่มีข้าม วิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับ วิ่งตัวเดียวบนล่าง เข้าเฉพาะเลขห้านะครับ วิ่งตัวเดียวบนล่างสูตรใหม่ เอาไปใส่ศูนย์อีก มันออกสาม สามเก้าห้าสี่สาม เข้าเฉพาะเลขห้า ในตำแหน่ง หลักหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรเลขแปดไม่มานะครับ เลขแปดไม่มา เลขห้าในสูตรที่หนึ่งวิธีการคำนวณดูตามนี้นะครับ หน่วยบนหน่วยล่างนะครับ หน่วยบนหน่วยล่าง เข้าที่เลขห้าเหมือนเดิมนะครับ หน่วยบนหน่วยล่างก็คือสาม สามเก้าห้า สี่สาม เข้าเลขห้า ในตำแหน่งหน่วยบนนะครับ เลขแปดหลุดนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรหน่วยบนและหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ วิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งดูตามนี้ไปก่อนนะครับ มาครบสามตัวบน มาครบสามตัวบนเนี่ยเข้าสูตรเดียวนะครับ เข้าสูตรเดียว นะครับ สูตรที่หนึ่งเข้านะครับ มาครบสามตัวบน ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสาม พอเรามาเทียบชนแล้วมันไม่ได้นะครับ มันออกสาม สามเก้าห้านะครับ เข้าในสูตรที่หนึ่งนะครับ เข้าในสูตรที่หนึ่ง วิธีการคำนวณดูตามนี้ไปก่อนนะครับ ดูตามนี้ไปก่อน นี่นะครับ วิ่งบนตัวเดียวมาสิบหน่วย นี่มันค่อนข้างจะชัดเจนนะ เลขห้าในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่งั้นผมก็ไม่ให้เป็นตัววิ่งบนนะครับ คือมันมาค่อนข้างเยอะในเลขห้านะครับ ก็มาหน่วยบนจริงนะครับ สามเก้าห้า แต่เสียดายเลือกหลักสิบไม่ถูกนะครับ เลือกหลักสิบไม่ถูก ก็ค่อยแก้ตัวใหม่ในงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับ วิธีการคำนวณ ตัวเดียวเนี่ยมาสิบหน่วยบน ก็คำนวณตามนี้แคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะครับ มามุดสองตัวบนชุดเดียวมันก็เข้าแต่เลขห้านะครับ สามเก้าห้า หลักสิบก็เลือกไม่ถูกอีกนะครับ หลักสิบเลือกไม่ถูกอีก เข้าแต่เลขห้า อย่างเดียวนะครับ หลักสิบ หลักสิบหลุดนะครับ หลักหน่วยก็ดูตามนี้นะครับ หลักหน่วยในสูตรที่สอง สองตัวล่างชุดเดียว หลุดนะครับ มันเป็นสี่สาม การข้ามไปก่อน สูตรวิ่งล่างง่ายๆ สูตรใหม่ สูตรนี้ไม่เข้านะครับ ออกสี่สาม อันไหนไม่เข้าก็ผ่านไปก่อนนะครับ สี่สามก็หลุดนะครับ สูตรที่สองก็ไม่เข้า สูตรที่สามนี่ ศูนย์หนึ่งสองที่ผมเลือกมา นี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนะครับ สูตรนี้ก็ไม่เข้าอีกนะครับ สี่สาม หลุด เจ็ดแปดเก้า ก็ไม่เข้านะครับ สี่สาม หลุด หลุดหมดนะครับ แต้มรวมสองตัวล่าง แต้มหกนะครับ มันก็ไม่เข้าอีก หมดนะครับ หมด ไอ้ที่ไม่เข้านี่ก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะช้านะ เพราะว่าใช้เวลาไปหลายนาทีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสูตรไหนเข้า ท่านผู้ชมก็ ก็ตามต่อนะครับ สูตรไหนหลุด งวดหน้าเดี๋ยวผมค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนให้นะครับ แนวทางก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ไม่ได้เข้าทุกงวดเสมอไปนะครับ สูตรไหนที่มันหลุดไปบาง บางสูตรมันก็อาจจะกลับเข้ามาเดินต่อ สูตรสามตัวบนแปดชุดตรงงวดนี้เนี่ยไม่ทันนะ ทำไม่ทันนะครับ ก็รอดูในงวดหน้านะครับ ว่าจะมีสูตรไหนลงให้บ้างนะครับ จะคำนวณทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ อ่าก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยสูตรนี้นะครับ สองตัวล่างเก้าชุดตรง เอาไปคำนวณไว้ก่อนนะครับ เอาไปคำนวณไว้ก่อนที่มันได้ สี่สาม นี่นะครับ อ่าในงวดหน้าเนี่ยมันจะเข้าเป็นงวดที่สองหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ ก็ต้องรอดู เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ ก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ